ไม้ลำเดียวล้อมหัวบ่ไขว่ ไผ่บ่พร้อมแปลงบ้านบ่เฮือง พี่น้องครับถ้าเกิดว่าบ่มีการร่วมพลังสามัคคีเนี่ย บ่สามารถสิก่อสร้างบ่สามารถสิเฮ็ดหยังให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ฉะนั้นนะครับมื้อนี้ทีมงานของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า
ครับ
วิโรจน์พาเพลินบ่าวเอทีมงานบ้านนา นะครับ
ได้
พร้อมทีมงานร่วมพลัง
ได้ได้พลังของ ผู้ที่เพิ่นฮักแพงนี่แหละครับมาซอย
ครับ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกท่านครับบ่ได้จ้างเพิ่นนี่
ครับ ครับ
เพิ่นฮักเพิ่นแพงนี่เพิ่นยังมาซอยนะครับ
ครับครับ
ป๋าเพ่งคนโก้
ตามมาครับท่านผู้ชมครับสิเบิงตามมาครับท่านผู้ชมครับสิพาเบิงการทำงาน รวมพลัง ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วงครับ ครับเมื่อนี้ท่านผู้ชมครับ ผมสิพาท่านผู้ชมมา ชมการ แก้ไขกำแพงนะครับ เทคานกำแพง ซึ่ง เป็นการ แก้ไขนะครับ แก้ไขเพราะว่าที่พี่น้องได้เห็นในคลิปก่อนๆนะครับ ว่ามันมีการ ต้องปรับปรุงแก้ไขในการเทคาน ก่อกำแพงนะครับ ตามมาครับ เป็นการผสมปูนนะครับ ผสมปูน
อัตราส่วนเก้าบ่ตัวเอง
เดี๋ยววันนี้สี ซอยบริพนกับเบาเอ คนหินผสมปูนนะครับ
เรื่อยๆบอก
โอ้ยอีกสองถังก็พอแล้วหลายแล้ว พอเดี๋ยวสองถัง หลายแล้ว พอ ฮะ น้ำมันก็อีกคนก็จะใช้อีกแล้ว
โอ้อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ใช่เหรอครับ โอ้วันนี้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
โอ้เอาเอา
พอแล้วนะ
ยันลูกยันหลานมาแล้ว
มันหลายแล้ว
อายัน
มันหลายแล้วพ่อไป
โอ้ย
โอเคโอเค พอแล้วนี่พอมาเยอะแล้ว
เอา
อย่าน้ำมาแล้วเนาะช่วยกัน
ปาด
คนละไม้คนละมือ
มันสมกับสุดบ่ล่ะนี่
ครับผมเป็นยังครับ
บ่
ซักได้สุดมันซักได้
โอ้แต่ว่าเอกวันนี้เพิ่นสิเฮ็ดดอก
บางเอกนี่พ้นเมื่อยแล้วเห็นคุดอันดินลายมาเนี่ย
ปาดเดี๋ยวแม่นบ่
มาเนี่ยพ้น
เบอร์อาเฮามื้อเนี่ย
อันนี้
ถอดเสือเลย
อัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันนี้บ่แม่นอาบน้ำนะครับ
อ่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าอาบเหงื่อต่างน้ำ
อ่ะ ปาดอ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับมื้อนี้
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
แม่นแม่นแม่นเอา
มันจะสีแล้ว
บ่ห่วงรอเลยว่ามื้อนี้
ครับ
เอาเอาเอา เอาคักๆสั่นคันได้เอาแล้ว ท้องฟ้าสวยโอ้อ่ะ
มาสมใจ
เดี๋ยวสุภาชัยจัดการให้อ่าน
ตามมา นี่ก็ได้ สมใจตามมา งานด่วนครับงานด่วน งานเร่งงานเร่ง
โอ้
มื่อนี้เทพแล้วบ่ให้เมื่อมื่อนี้
งานบ่
งานครับ เอาสั้นละ หาเมื่อให้สั่งเพลงมื่อนี้บ่แล้ว อย่าว่าขอสิ กันแล้วละเพลงละ
โอ้ย
บริพ้นถอดเสื้อใส่เลยครับมื้อนี้
เดี๋ยว
บ่เอาน้ำ
อากาศมันร้อน
ซอยให้แล้วเลยมื่อนี้
บ่เอาดอกค่าแรง
เจ้า แล้วเลยนะทางนั้น
น้ำโค้กขวดเดียวก็พอละ ขวดละสิบบาทนะ
ก็มีเราอัดมาทางไหน
หน่อยไม่หัวเอานอกเลยเนี่ย
มา มาเลยด้วย
เบาเอนี่คือสุดยอดเถอะเบาเอนี่แข็งแรงขนาดเลย
พี่น้องว่า เมื่อนั้นเมื่อวานเฮ็ดคลิปไปซื้อปลาแซลมอนมากิน
ครับ
คือแต่งตัวซกมกเขาห่างแท้
<laughs>
อย่าโง่ ซกมก ว่าอยากโง่ว่ะ ซุ้มแต่งตัวดีๆนะที่บอกให้รถ ว่าอยากโง่ หูจักอยู่ว่าว่าเอเป็นไผ
ครับ เบาเอสุดยอดแล้วเนาะ
ไม่
แต่ให้อ้อยกับสองร้อยไร่พอเด้เมื่อเกี่ยวกันหน้าเด้
หูจักอยู่บอกว่าผมเป็นไผ
เบาเอทีมงานบ้านนา
โอ้เรียนดีๆนี่
แต่ให้อ้อยสองร้อยไร่ครับอันนี้ว่าความจริงเนี่ย
ว่าอยากวิ่งว่ะ
ครับ
เมื่อเกี่ยวกับบังเอิญนี่นี่
อย่ามองแบบนั้นย้อนมองแบบนี้แล้วมันเป็นประเด็นอยู่เนี่ย
ครับ
รู้ไหมอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามองเงี้ยมีคนโทรมาขอให้ลบ
ขอขมาแล้วนะ
ลบคลิปที่ TikTok ข้างใน
เออน้ำเก็บกูเปล่ามา
เหรอ
ก็เพราะมองว่าแต่งตัวมอซอใส่รองเท้าคีบแล้วไม่มา
อ๋อ
take care นี่แหละ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่าผมเคย
สิไป take care ในพวกแต่งตัวดีๆไง
อ๋อแล้วมีคนคนมาขอโทษแล้วเหรอ
คนโทรมาขอขมาพอดบ้างเอบอกว่า มองผิดคนแล้วเจ้าวะ
อ๋อ ครับ
น้ำ
ไม่ถึงวันเกือบสองล้านครับ
โอ้ ไม่ธรรมดา
บอกแล้ว แต่ย้อนมองเขาผิดแล้ว
ว่าไปน้ำเพชรไปพร้อมน้ำเบาเอเนาะ
แม่นครับ
เป็นงานลุยครับมื้อนี้
งานลุยงานลุยงานลุย
หลังเลิกงานซักเสื้อทุกวันนะครับ
เล่นเหงื่อครับเล่นเหงื่อ
ครับ
อาบเหงื่อต่างน้ำเนี่ยครับ
มักใส่ดี
ครับ
บ่แม่นว่ามีตัวเดียวดอกใส่ดี มักใส่ถือ
ครับ
ครับ
คิงไหม
ครับ
ยก ยกอันนี้ขึ้นตั้ง
นะ เขาเป็นคนทุกข์เนาะเฮ็ดอะไรกันเอ๊ะ
เนี่ยเป็นตั้งใส่ถังที่ตัวออกมาน่ะ เอาขาออกที่หลัง อ่า
ยังไง
พอดีป่ะ พอนั่น ได้ได้ ผมมาอีก
ไหนบาทเนี่ย
มันไม้พวกตัวมองเทพเห็นว่านี่
นี่
เขาเรียกว่าพลังความสามัคคีเห็นว่า
นี่เป็นการสั่งพลังสามัคคีรวมแรงรวมใจกันนะครับ ช่วยกันเทคาน เพื่อที่ให้กำแพงมันแข็งแรงทนทานถาวรนะครับ
ว้ามือเนี่ย
ตลาด มานี่ก่อน มารับปากแบบตัวนั้นนะ
เอามาละมามาละตัวนี้กันครับ อ่าเดี๋ยวสิยองข้าวเดียวบ่เกินบ่พอสิบนาทีตัวนี้ ลองเต็ม
จัดไป
โอ้
เอาปะนี้เอาอันนั้นมาไหมปะที่นี่ เอาไอ้
เออเต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
หินมา หินหิน
เทเสาหน่อยนี่เพื่อน
ท้ายก่อน
ใส่ก่อนบ่
อันนี้อย่างนี้
เอาเอาเอาปูนออกมัดก้อน นก เอาอยู่นี่ก้อนเหลืออยู่ ยกยกยกขึ้นไม้นับ
เดี๋ยวว่า
โอ้ย ผู้บ่าวคนโกมาสมปูนแถบูนี่ คนโก
อันนี้ตั้งตัวบอสุภาพขออนุญาตนะครับเพราะว่าปกติผมอยู่สวน
ครับ
ผมก็ชิวๆกับที่ละ
ครับครับครับ
คือคือ
บางทีคนนี่เป็นคนกันเองครับ
เขา เขาเขาเขาบ่ได้ไป
เป็นคนแบบธรรมชาติ เป็นคนแบบ
เขาบ่ได้ไปเมกนะครับผมอยู่บ้านผมก็จังซี่ละ
อ่า ใส่รองเท้ารองเท้าแตะ
อันนี้เฮ็ดเวียกความมันฮ้อนมันฮ้อนมันเอาแก้เสือธรรมดาละ
นี่นะครับเบาเอคือกันนะครับ
ก็ย้อนใส่รองเท้าแจ๊นี่แล้วเขาเจ้าได้โทรมาขอให้ว่าเอลบคลิปอยู่หัน
ครับ
โดนพักงานพร้อมผมบ่
พักงานพร้อม
อ๋อ
ว่าที่ไปซื้อรถใหม่แล้ว
ว่า
แต่งตัวสิแล้ว
ครับ
เขาบ่เขาบ่แน่เบิ่งจ่อย
ห่วยเขาบ่มาแนมเบิ่งเนาะ
โอ
บ่มีเงินดอกซุ่ม้นี่ แต่แม่นของเขาละ
บ่มีอีหลีละ
<laughs>
เท่านี้บ่ได้หรอกเอาเท่านี้ละ
แต่ว่าเขาอย่าเฝ้าดูถูกกันที่การแต่งกายตี
นี่ละ
เพื่อมีให้ได้เนาะ
ปัญหาแต่งตัวหล่อๆบ่มีเงินสิว่าจังใด
ผมมีจัก นี่นะนี่คืออ่านบ่มีจักบาทมื้อนี้
มันถ้าแต่งตัวชี้อะไร ไม่งั้นซื้อน้ำโคกซูมูกินอยู่กันสิว่าจังไดว่าซั่นน่ะ
ครับ แม่นความมันล่ะ
เราอยู่ที่ใจ
อันนี้บ่เถียงเนาะอันนี้เรื่องจริงล่ะ
ตะคุแล้วรถ
มาเลยอ่า หกคุ
เห็นบ่
อ่าได้แล้วประมาณ
ย่านฮอดแตบ่มีบ่มีหม่องเขาบานเนี่ย ฮอดบ่มีน้อยจับบานเนี่ยเนาะ เจอพลังเข้าไป
พลังความสามัคคีนี่แหละเห็นว่าครับเนี่ย
พลังสามัคคีนะครับ
อ่าคุ
สร้างบ้านแปลงเมือง
ฮอดก็บ่มีฮอดเนาะ
พอพอแล้ว
จับบานเนี่ย
มดแดง มันตัวเล็ก
เอา
แต่ว่ามันมีหลายตัวมันช่วยกันทำรังแป๊บเดียวครับ
ครับ
พักตัว
เห็นบ่เนี่ยเฮาไป ของทำหมดเราลุย
ว่า ครับว่าป่ะนะ ครับว่า
นี่นะครับเขาสิเทคานตรงนี้นะครับ
ผสมปูนอยู่มา
เพื่อที่สิหยุด กำแพงให้มันแน่นหนาถาวรนะครับ
ต้องแต่งตัวดีออกกล้องเสมอไปแต่นี่แหละตัวตนของผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้น้ำก็เนาะ เอาน้ำเขาคือบ่ไหลวะ
โอ้ยใส่ถุงรถคนรถคนหลาย เนี่ยคนมัน เดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อน
ไหลเนาะ น้ำ ไปเบิ่งก๊อกตัวนี้นะครับนี่ ไปบ่ โอ้งานด่วนครับงานเร่ง ย่านฝนมา เขาแบบกับท่านสร้างบ้านนี่เป็นจังไหนบ้านนี่ เจอความสามัคคีเข้าไปเนาะสร้างเพ่ง ผมบอกรถเฝ้าเขารถแบบอะผมบอกเท่าเดียวซ้ำสิเท่หัน
มันเอ็ดประสดพญายเพ่งบ่หรือจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
ยังแล้วเร็ว
วันนี้น้องนุ่นก็มาด้วยค่ะ น้องนุ่นคนสวยฝากช่องสีนุ่นด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
อาน้ำเลย
ตัวนี้ยังประเทศมาเนี่ยพอ
น้ำน้ำ
นี่ก็ใส่มันเลย
เอ๊ะสายยางเขาก็บ่ไหลวะเปิดเปิดดีวะมันเปิดดีวะ
เปิดอยู่ครับ
มันคือบ่ไหลวะ
เหลือหน้า
ปิดท่อตกขึ้นแล้วบ่วะ
เลย
นะไปเบิ่งกันเด้อ วันนี้เพราะว่าน้ำเราตัดวงจรมันอยู่มันก็เลยมันพ่อเบาเอไปซัดท่อถิ่มหมดนะ
โอ้
อย่าว่า
เอาในโอ่งน้ำ
ครับ
<laughs>
ครับไอ้ตัวน่ะ
เปลี่ยนมือบ่ เข้าไปไม่ได้หรอบ่
ได้แล้ว
ครับนี่แล้วท่านผู้ชมครับได้เบิ่งภาพบรรยากาศการ ทำงาน ร่วมแรงร่วมใจร่วมความสมัครสมานสามัคคีซึ่ง กันและกันใน ทีมงานของมาริพลคำตะกาและเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับอบอุ่นมาครับ เหตุการณ์ซอยกันเฮ็ดอย่างก็แป๊บเดียวกันแล้วนะครับ แต่สาเหตุที่
ซอยกันนะครับตั้งแต่หมดตัวน้อยๆนะครับเฮ็ดทาง
ต้องร่วมพลังกันก็คือต้องฟ้าวเทคานนะครับ
ซอยกันจับคนละชิ้นคนละชิ้นคนละใบนะครับใบไม้
เพราะว่า ฝนตกลงมากำแพงสิทรุดกำแพงสิเซนะครับ
จะซอยกันสานซอยกันแปลง
ส่วนบ้านหลังนั้นก็ได้ดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆ
ซอยสังเฮงนะครับเนาะ อ่ามันเสร็จเนาะสังเฮง
ค่อยเฮ็ดไปนะครับเพราะว่าฟ้าวหลายก็บ่ดี
โอ้สุดยอดครับขอบคุณช่างเฮงช่างเฮงนี่ที่อยู่เคียงข้างนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน
ประชาชาติไทยป่ะ
<laughs>
รวมพลังประชารัฐ
รักประชารัฐป่ะ
ขอบคุณ
รักได้พี่ตู่ดิ
รักได้ ขอบคุณเจ็ดพันบาท
ผสมปูนนะครับ เพื่อที่สิเทคาน
เด็กแล้วมาได้น้ำเพลินดิ
คานล่างเรียบร้อยแล้วเหลือคานบนนะครับ
ของตำรวจของเขาขั้นหนึ่ง
คานบนนิดเดียว
ไม่ได้ไปรูดมาแล้ว
ครับ
น้องเอกไปรูดมาแล้วใส่คลิปแล้ว
เออ เขาคือให้ขยิกขย่อยแท้ ให้เท่าเดียวหรอบ่ได้บ่
คือว่าไงมาเทือละล้านเลยเนาะ
อืม
คนละล้านนะไปตั้งโตแล้วเป็นยัง
แม่น
เนาะ
อยู่บ้านเงินสองแสนจ่าย
เล่าเรื่องยังนี่
ฮะ
เรื่องอะไรเรื่องชัยชนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่ครับไม่ได้พูดถึงใครทั้งนั้น
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงเราชนะอะไร
ใช่ไหม
หมายถึงว่าทำไมเทวดาไม่ให้มา
เราเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกหวยมาคนละล้านสองล้านเนี่ยมันจะได้
คนละล้าน
อ๋อ
ไม่มาลำบากลำบนแบบนี้
โอเคครับชัดเจนครับ
เราไม่เอาอยู่แล้วครับไม่เอาไม่เอาอ่าอ่า
เอาเอเอา
ไม่เอานะ
ถุงปุ๋ยมา
เราทุกคนไม่เอานะทุกคนที่นี่ไม่เอา
บาเอถุงปูน
ไม่เอาใช่ไหม
ใช่ใช่
ถุงปูน
เห็นใจคนที่เขาลำบากกว่าไงครับ
ครับครับเยี่ยมยอดเลย
ใส่ปุ๋ยถังกับกระเป๋า
จริงๆครับ
อืม
ใส่เลยใส่ถังกัน
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นบ่มีลูกมีหลานผู้เพิ่นอยู่บ้านบ่มีโทรศัพท์เนี่ย
ใส่ในถังอ่ะ
สิกาได้
เห็นใจเพิ่นก็เลย
ครับ ครับ
เฮ็ดตัวมาเท่าเทียมกับเพิ่นบ่ขอรับสิทธิ์นั่น
ครับครับ
ว่าเรื่องอย่างไร
แต่ถ้าเพิ่นว่าว่าเขาชนะอหย่างนี้ครับ
นะ ไอ้เว่าเรื่องเรื่องคือลอตเตอรี่เลย
<laughs>
คนละเรื่องหรอ
อืม
เป็นการ
อันนี้เขาก็เอาเอาไม่ว่างเด้งนะคือทั่วเลย
เทคานนะครับ
พอพอถึงไปกัน
เทคาน เพื่อที่ยึดกำแพงที่
ว่า
ทรุด
สงการทางแบบว่าเนี่ย
เดี๋ยวไป หาถึงเลยป่ะ
กำแพงที่เซ่นะครับให้
ข้านได้เล่นป่ะ
แน่นหนาถาวร
ข้านเลย
คันแล้วดินสีถม
ตามตามมาก็รอตมอขึ้นมาอีก
คันแล้วมันดินสีถมมันอยู่
เนี่ย
นี่เรา
ผมเงิน แล้วอะไรก็ซื้อ รถไฟมาถมลงมาแต่ว่าต้องถมต้องฝุ่นก่อน เซฟตี้มันขั้นหนึ่ง
ดีเด้เนาะ เห็นดีก็ละ เฮ็ดแต่เละ
ไม่สูตรแล้ววัน
เฮ็ดแต่แรกแล้วก็แล้วเนาะ
มาแนวเที่ยงที่บัน ที่ออกครับผมเลย
อืม
เนาะ แต่ว่าเซ่นบ่เซ่หรอกไปแต่ช่วงกลางช่วงกลางนี่ออกไปบ่ได้เลย
คันเซ่บัดนี้คือสิบ่มีทางอยู่หรอกเนาะเดี๋ยวนี้คันเซ่
ว่ายังครับเพื่อนเซียวมีแมคโคร
<laughs>
อาก็มีเนี่ย
มีครับมี
มีทั้งอาโอ้ทั้งเซียวทั้งอาก็มีแมคโคร
เอ้า
ครับ
โอ้เอ้าแม่นบ่
แม่นแล้วครับ
โอ้อายันเจ้าของ
อื
ครับ
แมคโครพุ่นเนาะ
ม
จอยันสองขั้นหมด
ว่า
ธรรมดาบ่
เลยแมคโคร
โอ้เอามาให้ผมยืมนะไปสั่น
ครับ
เฮ็ดตัวตำต้อย
ได้ครับ
โคตรอันสาอยู่หน้าสั่นดอก
กาน้อยสิเทียบหงซื่อเด้
พุทราได้ครับได้
ครับสิมาเติมน้ำมันเอาดอก
ได้ครับได้ได้
อายันเจ้าของแมคโคร
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปยู่เอาเด้อ
ครับ <laughs>
โอ้ หลักการทำงานมันจังไดวะ
เต็มเลยเต็มเลย
เริ่มต่อนะครับ เทคานให้เสร็จนะครับ
คงไปจุกไว้
เป็นการ
จุกแล้ว
กินน้ำอะไร
รวมพลัง
จุกแล้ว
เทคาน
เริ่มจุกนี่ ตลาดแล้วไป
เอาละ
เหลืออีกสองคานนะครับก็แล้ว แป๊บเดียว
นี่เนี่ย
อยู่เหรอครับ โอ้เพิ่นได้เฮ็ด
สำคัญเลยคนนี่กำลังคนนี่สำคัญเลย
เขาคือ ว่าเขาจะเฮ็ดตึกยังไงเขาขึ้นง้อเนาะมันแท้เขาจะใส่คนหลายเนาะ ทรัพยากรพร้อม เครื่องจักร โอ้ยคันแม่นเนี่ยเพียงเฮ็ดอยู่นี่มื้ออื่นเข้าก็บ่แล้วเนี่ย
ไม่แล้วขอบแบบแล้วถึงเมื่อหันต้อมัน
เมื่อยเนาะเนี่ยเพียงเนาะผู้เดียวเนาะครับเนาะ
โอ้ย รถติดรถไฟเลย
ทีนี้ขึ้นมานี่ก็ยากเนาะ
เนี่ยแหละ เตือนถือมาไม่โดดแล้ว
เนาะ
อันนั้นนั่นนั่นระวังระวังระวัง
บอกอยู่ว่าเอาแบบไปโลดเดี๋ยวผมจะมาซอยผมจะซอยกันแรงๆเอาแบบแล้วเขาซอยกันเงาเข้าเดียวแล้วสนะ เมื่อได้สองเวียกอยู่ได้สาใบน้ำก็แล้วเด้เห็นป่ะ
คัดสระว่ายน้ำเนาะล้างสระว่ายน้ำมันบ่มื้อนี้
เพื่อนก็เก็บงาน คิดบัญชีนะ
เฮ็ดให้แล้วก็บ่แล้วจักเทื่อ มาทุกมาปาดอ้ยู่หันแล้วสิว่า
แล ว ทีมงานมืออาชีพเพชรไว้อะ เจ้าเป็นผู้รับงานเจ้าก็ เสียละทางเพ่งเจ้า ผมบ่ให้เจ้าหรอกว่า แต่ว่าทีมงานบ่มาตรฐาน บ่มีสปิริต
โอ้โอ้โอ้
แสดงความรับผิดชอบว่าจะมาแก้ไขให้เลย
บ่ได้กินสว่างบ่คือส่งเสสะเสสะอะ เติมอยู่บ่ ของดีอยู่บ่ เรียกกูเศร้าได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่เนี่ย
เต็มเข้าป่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
เอาอีกทีหน่อย
อีกคู่หนึ่งนะอ่ะ
ไว้ เดี๋ยวพอ พอแล้ว
เอาแล้ว
เอาป่ะมา ไปคุณเท่า
ตามมาครับท่านผู้ชมครับ เทคานให้มันแล้ว
เอาแบบแล้วลงมาดิ แล้ว
รวมพลังสามัคคี สร้างบ้านแปลงเมือง
ตัวไหนก่อนนะบ่เขาบ่ใส่น้ำมาเลย
ใส่อยู่
น้ำอะไร
โอ้ลงไปจังไดน้องบัดนี้ อิหยังก่อนไข่บ่เฮืองอิหยังก่อน ไข่บ่ไข่อิหยังก่อน
ไม่ลำเดียว
ยังบ่ถึกปอยอว่าถึกฟ้องมันนี่เสียวใส่มือ
ไข่ลำเดียวเฮ็ด เฮ็ดหัวบ่ไข่บ่อิหยังก่อน
ขอ
ขอน้ำอีกแน่
ที่ใดบ่นี่ครับ
เทขั้นสองอันนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ยังซี่หนึ่งบ่ ยังซี่หนึ่งบ่
ครับ
เอาน้ำมาเลย
น้ำ
พลังสามัคคีโอ้ขออนุญาตแต่งตัวบ่สุภาพเด้อผมอยู่บ้านผมฮ้อนเอาผมก็จังซี่แหละครับ
อากาศร้อนครับวันนี้พ่นเป็นกันเองครับวันนี้
อืมเปียกหมด
อู้อู้อู้ขึ้นหลายท่านบัดนี้ คนเลย อ๋อที่ใช้ให้หมดนั่นล่ะ น้ำห้องไปอึดอ่ะ เออ
น้ำมีหันน้ำมีหัน
เออ
น้ำเย็นมาให้ไอ
โอ้ปลั๊กไฟเลย
ไฟกับน้ำบ่ถือกันเลยนี่
ไป
พอไหม
มา
ตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ลงเสาเนี่ยละก่อน
เอาเนี่ยมัน เท่อยู่อันนี้ข้างใต้
หืม บ่เสาข้างอยู่เสาข้างอยู่เทิงพี่
อันไหนพนักทางสิหรอ อะไรวะ
มันก็ลงกอกลงไปในโคนนี่แหละ
เราแจ
บ่ข้างใต้มีปูนยืนมาเลย
เออมี
เพิ่นเพิ่นเทมาแล้วรอบหนึงบ่
แอน เทเททีละน้อยเททีละน้อยเออ
ไม่ให้สิลงหัว
ปล่อยเออปล่อยให้มันไหลอันนั้นที่ไหลมันสิไปอัน
ตั้งเพลงเอาไว้มา
ไปมา
ได้มาจีบบ่
ไว้มาจีนะแม่ งานลอยแล้วนี่
เออ
มา
เอา
จะรถ
ข่าวไปใส่ <laughs> ท่านได้แล้ว
ไหลเลยจังหวะไหลเลย
อืม
ครับซอยกันครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ตอนนี้พ่นลงมือเองเลยครับมือนี้ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเทคาน คานไต่คานเทิง รวมทั้งสิ้นประมาณหกคาน
บ่แข็งเลย
ยึดให้แน่นหนาถาวรนะครับ
อืมอืม
ฮะ
อันเนี้ย
ไม่
พอละ พอไป
เรียบร้อย
เหลือเหลือเหลืออีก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 
มา
อีกสองคุ
ครึ่งกับบ้าง
คู่เดียวพอ
พอหรือไม่
แน่ใจนะ
พอครับพอพอพอ
ผมว่ามีอีกหนึ่งนะ
พอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับในการเทคานมื้อนี้รวมพลังสามัคคีซึ่ง มีทีมงานช่างวิโรจน์พาเพลินเบาเอทีมงานบ้านนา
คุณได้คุณได้เดี๋ยวหน้าไหมนี่พลคำตะกร้า
โดยการนำของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ สุดยอดมื้อนี้
ไล่หามงเทพปูนเหลืออยู่
ครับผม เรียบร้อยครับเทคานนะครับ
ใส่มันมีน้ำปาดนะวะ
<laughs> กล้องอาเดินมาหาเบาเอเลย
ครับ ครับ
ครับ
ก็ให้พ่อเอสุดรอเว้าสุดท้าย
โอ้ เป็นตัวแทนนะครับน้องอาเนาะ
ครับตัวแทน
นะครับ หลังจากที่ พี่น้องเขาได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ความร่วมมือร่วมใจของ พี่น้อง อย่างที่อาว่าผายาก่อนหน้านี้อาว่าอย่างไร
ไม้ลำเดียวล้อมหัวบ่ไขว่
ครับ
ไผ่บ่พร้อมแปลงบ้านบ่เฮือง
ครับ นั่นหมายถึง คันเฮ็ดแปลงใส่กันบ่
คันแม่นเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดหยังมันก็บ่สำเร็จ
ครับ
ต้องมีหลายๆคนร่วมกัน คล้ายๆไม้ไผ่ไม้เดียวนี่บ่สามารถ
อ้อมหัวได้
อ้อมได้ อ่า
ครับ
ต้องเอาหลายๆลำจั่งสิอ้อมได้คือเอาคนเปรียบเหมือนคือคนคือกัน
ครับ
ต้องมีหลายๆคนจั่งสิสำเร็จแล้วแล้วเร็ว
ครับ ครับ
ไก่ควมไก่บ่ใส่
อ่ะนะครับก็ขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอนครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบิร์ดสุปุสุคนตั้งแต่ต้นจนฮอดตอนนี้เนาะอาเนาะ รวมถึงคุณอาพร้อม
ครับ
คุณอานี่คือกำลังใจอันสำคัญของเปาอีกกับเปานิพนธ์
ครับ
นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่ที่มาซอยอาอยู่นี่นะครับ
ครับ
ระยะเวลาก็ประมาณห้าเดือนแล้ว
ครับ
อาก็แวะเข้ามาเกือบทุกวันอาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ว่ายังทีไรกะติดภารกิจแน่ห่างไปจากอาทิตย์หนึง
ครับ ครับ
หลังจากที่
คุณอาได้หั่น
เห็นบ่เห็นบ่
ครับ
ไฟฟ้าบานิพนธ์ได้ใส่ก็ย้อนคุณอาชยัน
ครับ
นั่น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักที่ซอยขับเคลื่อน
ครับ
องค์กรของโคกหนองนาบานิพนธ์คำตะกา
ครับ
ที่อยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาอยู่นี่
ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้อง ถึงแม้คุณอาบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเบาเอเบานิพนธ์อยู่ตรงนี้
ครับ
คุณอาไปไทยความรู้และสาระอยู่ด้านนอก
ครับ
พี่น้องก็อย่าลืมตามให้กำลังใจคุณอาในเด้อ
ครับ
นะครับ เบิ่งให้คุณอาเนี่ยประทาคลิปคลิปนั้นสิแฝงโดยความรู้และสาระนะคุณอาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขออวยพรให้พี่น้อง
ครับผม
สุขีสุขขังมากระตังมิใส่ครับลำลำเรื่อยๆครับ
แปดแปดสอง